เก็บดูกเก็บเบี้ยท่อนดูกท่อนเดียว
โดยโดย
พอมันนมมันเห็นพอมันแล้วนี่นะ
พ่อเป็นอยู่บ่นี่ฮะเบิ่งค่ะ โอ้ โดย
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกไปแล้วแหละทานไปแล้วก็ให้ไหลไปคืนคือเก่าให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มา บ้านนาจะโนดเนาะ เดินทางมากับพ่อคิว มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมยามทั้ง น้องแอน้อยพี่น้องเอ้ย โดย ประกันมามื้อนี้ก็คือว่าแหละบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังในเฮือนน้องแอน้อยนี่คนหลายหลายพ่อคิวเอ้ยเนาะสำบายดีเด้อพ่อคิว
สบายดี
โดย บ่ฮู้เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
เนาะเฮาก็ยังบ่รู้เนาะว่ามัน
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ก็มีแต่
และสิไปสอบถามเลยบ่ว่า
คำว่าอยากจักว่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็มีแต่เข้าไปถามเพิ่นอยู่ในพุ่นละ
โดย
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาแต่เหิงเลยเนาะ
เฮาก็ยังบ่รู้ความเคลื่อนไหวของเพิ่นเนาะว่า
แม่น
เพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะ
โดยโอ้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
งานหยังเนาะงานมงคลบ่หรือว่าหยังงานดองบ่ หรือที่งานขึ้นเรือนใหม่บ่
<laughs> เพราะ ว่าช่วงนี้เป็นงานดองหลายแล้วเจ้าเราคิดแต่ว่างานดอง <laughs> โดยภาษาเดียว
แม่นๆ ช่วงนี้มันเป็นงานดอง
เข้าไปเบิ่งทางในพุ่นแหละเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังแน่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่จักแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เข้าไป สอบถามเพิ่นน่ะเนาะ
เดินทางมาหาน้องโบแล้วก็มาเยี่ยมมายามครอบครัวน้องเอน้อยนำแม่พี่น้องเนาะ
หมู่บ้านเดียวกันเนาะ
โดย ไปแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปโอ้ไปร่มไปเบิ่งก่อนเนาะ โดยเอากราบสบายดีสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวไลบ้านเฮาอีกแล้วแม่พี่น้องเนาะ โดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกะ พี่แหละอยู่เฮือนน้องเอน้อยแม่พี่น้องเอ้ยป้ากำลังพากันจัดการจัดงาน บัวจัดงานอย่างแน่เนาะแม่พี่น้องเนาะ คนหลายหลายมื้อนี้แม่พี่น้องเอ้ย มีตูบมีเต็นแม่พี่น้อง <laughs> มีโต๊ะมีตั้งเนาะมื้อนี้ ป้าคือคืนคักหลาย โอ้แขกคน เต็มบ้านเต็มเฮือน เอาสำบายดีเด้อทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเนาะบ่สุขุสุคนเด้อโดย ป้าคือมาหลายแท้เฮ็ดงานหยังอ้าย โดยโอ้ เริ่มมื้อนี้บ่หรือว่าได้ได มื้ออื่นบ่ โอ้ โดย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อกะเกียม อ๋อ โดย <laughs> โหเจ้าเฮือนเจ้าซานเดี๋ยวขอตัวไปคุยกับทางเจ้าของเฮือนก่อนเด้ออ้ายเด้อ โดย <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยทั้งแม่ มาบัดนี้เนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อโดย โอ้มาบัดนี้เฮือนคักเนาะแม่เนาะ เออคักๆแล้ว นี่ไม้ก่อนแม่ แล้วแตะดนนะบ่เฮือนนี่
แล้วพอดีขึ้นปีใหม่
โอ้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เป็นจังได๋แม่ขึ้นเฮือนใหม่นอนหลับฝันดีอยู่บ่
บ่ได้ถือเลขจักเทื่อ
เอ้า
นกอยู่ก็บ่ถือ
<laughs> โดย ใส่เลยน้องสาวหล่าเฮาอยู่ใส่เลย
จักว่าเพิ่นเฮ็ดกินอยู่หลังบ้าน
เพิ่นเฮ็ดอิหยังอะน่ะ
เออเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นห่อข้าวต้ม ไปเข้าในไป
บ่ โดยเอาป้าเข้าในจ้ะแม่ป้า เนาะเดี๋ยวไปคุยกันไปพี่น้องเลย
อยู่ได้อีกแล้วน้อย
เนาะ พากันเฮ็ดอิหยังกันนี่เนาะสบายดีเด้อทางนี้เด้อเนาะ
ตีนหน้าเพิ่นน่ะแม่ลูก
ห่อขนมให้
ใส่ได้น้องแอน้อยเฮาคนใดได้บัดนี้จำบ่ได้ได้บาดนี้
นี่แหละ ตีนหน้าเพิ่นน่ะ
ฮะ
สบายดีแน่ลูก
โดย <laughs> จำบ่ได้ได้นี่บ่ได้มาแต่เฮิงเลยเนาะ
ว่าโอ้
ตั้งแต่เฮิงเติบแล้วเพิ่นบ่ได้มาเนาะหลายเดือนแล้ว
โดย มันก็คือว่าแหละมันก็ไกลแน่แหละก็อีกอย่างก็มันยากเนาะบ่ติแม่พี่น้องเลย
มันยาก
มันเน็ตบ่ได้
<laughs> โอ้พากันเฮ็ดขนมมุกกันนี่นะ
แม่แล้ว
โอ้ อันนี้น่ะจัดงานอิหยังเฮ็ด
บุญแจก
บุญแจก
แจกพ่อนี่แหละผัว
โอ้
พ่อนางไอ้น้อยละ
เฮ็ดบุญแจกพ่อน้องแอน้อย
แจกเก็บดุเก็บเบี้ยพ่อนดุพ่อนเดียว
โดย
พ่อมันนมมันแน่นพ่อมันแล้วนี่นะ
พ่อเป็นอยู่บ่นี่เหรอเบิ่งค่ะ โอ้ ก็เดี๋ยวมาเฮ็ดงานมงคลจัดงานแต่งน้องแอน้อยสะดอกบ่ได้มาแต่เฮิงเลย มาวันนี้ใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ โดย อันนี้ก็ อย่างอันนั้นแน่เนาะแม่เนาะ อยากอันเฮาอยากขอตัวน้องแอน้อยกับแม่นั่งคุยกันบ่อนแบบเงียบๆเนาะ
ไปละ
โดยป้าน้องละ <laughs> เพราะว่านี่มันอาจจะวุ่นวายแน่น้อยนึงให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าคนหลายเนาะแม่เนาะ
ฮะ
โดยนั่งอยู่ไสก็ได้นั่งนี่ก็ได้บ่แม่
นอกไปนอกบ่ นั่งนี่บ่ได้บ่
โดยนั่งนี่ก็ได้เป็นหยัง
ฮะ ห่มสิได้
<laughs> ว่าได้ได
เพิ่นไปชวนไปห่มพุ่น
นั่งไสน้องล่ะ โอ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วนี่เนาะ
นี่ก็ห่มคือกันล่ะ
โดยป้านั่งนี่ก็ได้ล่ะ กำลังห่อกระต้มควันไฟกระลุกกุ๊กกัวนี่เนาะ เพื่อนกำลังบางใหญ่กำลังบางงามบาดนี่
มันแดดแล้วเจ้าดึงคืนก่อน
โดยบ่เป็นหยังแม่ขอบใจหลายๆ อันนี้น่ะสิเฮ็ดหยังบัดนี้บ่นี่น่ะ
ตะกี้น่ะเฮ็ดเฮือนครัวอันนี้นะ
โอ้เฮ็ดเฮือนครัว
มานี่น่ะเฮ็ดบุญนี่แหละย้ายไปพุ่นบัดนี้
บัดนี้ ย้ายหลังบ้านพุ่นบัดนี้เนาะ
โดย
เออๆๆอันนี้น่ะคือมื้อห่อข้าวต้ม
โดย
น่ะเป็นมื้ออื่นมื้อบุญเนาะ
มื้ออื่นน่ะเป็นตั้งของบุญ
อ๋อเออๆ แล้วบัดนี้น่ะหาแพร่คนนี่หยังเรียบร้อยแล้ว
มีแต่เอื้อยแต่น้องได้นี่นะมีแต่ลูกแต่หลาน
หาแต่เอื้อยแต่น้อง
โดย
อืม
คันชาวบ้านมามื้ออื่นยังหลายกว่านี้
โดยอันมาเฮ็ดซอยกันเอื้อยน้องเล็กน้อยเนาะ
โดยว่าบ่ได้หลายได้เว้าเอานี่นะ
โอ้
น้อยเดียวนึง
โดย แล้วนี่การเฮ็ดบุญนี่แม่กะเกียมมานี่เบิดงบไปเท่าใดแล้วแม่
เบิดหลายเพิ่นช่วยแน่เพิ่นชื่อน้ำเพิ่นช่วยน้ำ30แพ็คแล้วก็น้ำหวาน
อืม
10แพ็คแล้วก็ชิ้น30โล
โดย
เพิ่นช่วยนะกับเงิน5 ล้าน
อืม อืมๆ
ชื่อใน ครอบในครัวชื่อบักพริกแป้งนัว
อืมๆๆแล้วบัดนี้ก็คืออันคำว่าเฮ็ดตั้งกองบุญเป็นมื้ออื่นนี่ต้องได้ล้มงัวบ่หรือว่าจั่งใด
เบิด เพิ่นชื่อมาให้จ้ะ
อืมเป็นซื้อแบบซื้อเป็นเนื้อเอาเนาะ
ชิ้น โดย
อ๋อ
30โลเพิ่นชื่อมาให้
โดย แล้วสิพอกินอยู่บ่
ก็บ่อยากพอก็บ่พอแล้วมันนี่ได้บ่พอก็จำเป็นแล้วมันบ่มีเฮ็ดซำนี้
ก็ บ่มีแล้วก็เบิดแล้วก็อย่าเนาะ
โดย
<laughs> โดยเป็นจั่งใดอีหล่ะฮะอยู่ดีมีแรงอยู่บ่นี่ฮะ โอ้บ่ได้ฮู้มาก่อนนะว่ามีเฮือนน้องแอน้อยจัดงานนี่ แบบมาด้วยความบังเอิญได้นี่นะ
เดี๋ยวนี้ <laughs> มาจากคนล่ะ
เออ โดย มาแบบความบังเอิญ
นี่
อืม ก็เรียกว่าอ้าวว่าอันมาเห็นรถเห็นตั้งเห็นหยัง เรียกว่าขึ้นเฮือนใหม่บ่วะ
<laughs> เฮ็ดบุญแจก
<laughs> เออเฮือนน่ะขึ้นแต่โดนแล้วเนาะ
แต่วันที่1
อืมๆๆๆเป็นไงล่ะได้เฮือนใหม่เฮือนแล้วได้ดีใจบ่ลูก ดีใจ เออ เฮือนแล้วแต่ขี้คร้านบ่ได้เด้บาดนี้เด้อ เฮือนแล้วแล้วก็ลุคือเก่าเป็นผู้ลุผู้มั่นคือเก่าแล้วเฮ้ย <laughs> โดย มื้อนี้ก็เฮามาแบบบ่ฮู้แบบความบังเอิญก็เฮาก็สิ หมู่บุญนำเจ้าเลยซะซะเนาะ
โดยโดย
บ่ฮอดบ่ถึงก็บ่เป็นหยังแบบบุญนี่ก็แล้วแต่ใจไผจากหมู่อยากทานเนาะ
โดย
ไผมาเห็นก็หมู่ว่าซั่นซะ โดยเดี๋ยวสิหมู่บุญนำแม่ก่อนเนาะ
ผู้เฮ็ดเฮือนนี่แหละเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้
อืม
แล้วเบิดเนาะข่อยย่อน่ะโทษแต่ย่อข่อยน่ะย่อแล้วแหละ
โดย อ๋อ
เงินบ่เตียงกับเงินบ่ลาวพาเพิ่นละ12,000ข่อยจะย่อ
อือๆๆๆ
บัดนี้กายหั่นกับเพิ่นมาช่วยเพิ่นมาเฮ็ดให้จนเบิด
โดย
สาวบุญกับบ่จันนี่ล่ะ แล้วก็มาก็จนว่าถึงปัจจุบันนี่ก็
โดย
ตู้เย็นแล้วก็ที่อยู่ที่นอนเครื่องเฮือนเพิ่นซื้อมาให้แล้วก็จนว่าเฮ็ดบุญนำพ่อนี่แล้วข้อยก็สาธุหยังว่าข้อยก็ดีใจ
โดยก็ถือว่าบุญวาสนามีเนาะมีผู้ใหญ่
ภาคภูมิใจ โดย แล้วเฮือนแล้วเพิ่นยังเฮ็ดบุญนำผัวให้อยู่ก็
เฮ็ดเฮือนจนแล้ว และ
ขอบใจเพิ่น
ยังสิดำเนินไปต่ออยู่บ่
ยังบ่ฮู้นี่ก็ได้
ยังบ่ฮู้ตากะโลได้แล้วแหละ
ยัง
ยังเนาะ
ปัดจนเมื่อยปัดขี้พุ่นน่ะมันผุ
เพราะว่า
ก็มี
บางบ่อนมันแยะแบบขี้ดินทราย
อัน เพราะว่า
ผู้มาช่วยเหลือต่อไปปูกะโลปูเพดติดเพดานแฮงสาธุน่ะ
โดยเฮือนซานกะเฮือนหลังงามบ่ได้ปูตากะโลกะ
โดย
ซ้ำสิปัดนะเนาะปัดแล้วก็ปัดอีกนะน้องเอน้อยงานหนักอีกแล้ว
โดย มันแห้งแล้วมันก็ไงทวนทวนละ
<laughs> โดยอ่ะจังใดก็มีแต่เฮาสิหมู่บุญนำแม่เนาะเอาบุญนำกันเนาะ
โดยโดย
โดยเฮาหมู่50,000เด้อแม่เด้อเนาะ โดย
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกไปแล้วแหละทานไปแล้วก็ให้ไหลคืนคือเก่าให้มีแต่ความสุขกายสบายใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุเนาะ เฮ็ดบุญในครั้งนี้ก็ แหละเนาะขอให้ฮอดให้ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะแม่เนาะ
โดย โดยเฮ็ดพอมันแล้วในตัวเองบ่มี
การที่เฮ็ดนี่สิมีแนวของครบงานอีหยังอยู่บ่แบบตู้เครื่องชอกเครื่องเสียงอยู่บ่หรือว่าใด
ก็งานอยู่พอมาบ่กินข้าวต้มคือเพิ่นว่าแหละ คันสิบ่เอามา
<laughs> จักหน่อยสิว่าคำบ่งานไปลักนอนรับป้ามากิน
โดย
เอาเพิ่นน่ะก็
ข้าวต้มแล้วว่าติ
บักนี้มันมักม่วนแท้ใดก็คือสิบ่เอา
เอ อโดย
ของแต่ละปางอะเลาไปเป็นโฆษกเลาไปฟ้อน
บัด
พ่อเจ้าน่ะแต่ละบุญน่ะเพิ่นไปเป็นโฆษก
เพิ่นมาจ้างไปเป็นโฆษกให้
เพิ่นมักม่วน
โดย
คำเฮ็ดบุญก็คือเว้าแหละเนาะต้องจัดให้มันคึกคืนแหน่
โดย
<laughs> โดยเฮ็ดเวียกหยังช่วยเพิ่นในไสล่ะเจ้า
หลายอย่าง
ได้อย่างเมื่อยอยู่บ่ลูก
ก็บ่เมื่อย
บ่เมื่อยเนาะถึงเมื่อยก็ภูมิใจเนาะเฮ็ดให้พ่อเฮาเนาะ โดย <laughs> ก็คือเว้าแหละน้องแอน้อยเฮาก็ มารอบนี้จักปีเลย
อยู่ถึงขวบ เดือนชงก็เพิ่นก็13 ปีเต็มละ
โอ
ปีที่14 ก็
้โอ้โอ้ ใหญ่เป็นสาวแล้วบัดนี้เนาะอีหล่าเนาะ
หาก็ได้ 2-3 เดือน
<laughs> อย่ามีผู้บ่าวมาตอมหรือบ่ฮึหรือว่ายัง
โอ้ย
ยังบ่มีบ่ เออดีแล้วล่ะเนาะถ้ายังบ่มีก็บ่พาว
ผู้ใดสิเดียวเบิ่งตัวเองทุกข์ตัวเองยากเด้
<laughs> บ่เว้าบ่ฮู้ได้เนาะน้องไอ้น้อยเนาะ ถ้าว่ามีผู้มักผู้ฮักก็อย่าพาวเอาเนาะเฮายังน้อยอยู่หั้นนะน้องหลายเนาะ
โดย หาก็ 13 ปีไปนี่
ให้ใหญ่กว่านี้ซะก่อน จั่งค่อยว่ากันเรื่องความฮักอยู่นำแม่ไปซะก่อนเด้อ <laughs> โดยยังสิเฮ็ดเวียกหยังต่ออีกอยู่บ่แม่หรือว่าแนวใด
หลายอย่างอยู่เนาะนึ่งข้าวต้มแล้วแล้วก็ เขาก็ลิ้นไผ่นี่พวกลิ้นไผ่ก็ได้
โอ้แบบงานครบงานแบบดิ้นกันนั่นแหละบัดแลงนี่เนาะ
เพิ่นก็ลิ้นเบิดคืนแล้วแมลงนี่นะ
โดยมื้ออื่นเบิดมื้ออีก
มื้ออื่นเบิดมื้ออีกแล้วมื้ออื่นเบิดคืนอีก
อ๋อ เด้อซ้ำสิ งานหลายนะเนาะ หนักเติบเลยน้องแอน้อยเอ้ยเจ้า <laughs> โดย
โอ้ยเบิดหลายได้ งานแจ้ง
แล้วก็ต้มกระตาบต้มได้เรียบร้อยแล้วหรือว่ายัง
ยังเพิ่นไปแกะเบิ่งกินนี่ยังฮอดบ่สุก
โอ้โดยโดย
ของหาสิต้ม ฮะ ยังบ่ได้ชุกบ่
สัมภาษณ์แต่นี่บ่
ทั้งผู้เพิ่นมาซอยเวียกบ่หรือว่าได้
โดย
อื
พี่น้องทั้งผัวล่ะนี่ก็ได้
ม
เต้ น้องทั้งผัว
เป็น อ๋อเป็นน้องทั้งพ่อน้องแอน้อย
โดย
โอ
มาซอย้เวียกซอยงานกัน
โดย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 
อันนี้ก็เป็นคือกันได้พ่อก็หากระเทียหากระแจกข้าว
อื
พ่อนะ
แจก
ม
แล้วมันนี่อยู่กับลูกสองคนเดี๋ยวนี้นะ
ว่าง ลูกกันน้อยๆ
แม่นะ
แม่ ลูกก็ยังน้อย
อยู่ไสแหละ
เพื่อนอยู่นอก
เงินอยู่นอก
โอ้ยทางนอกทางเข้ามาเนาะ
บ่อนเฮือนช่องชำลังนั่นแหละคันจะมาทางนี้ก็
อ๋อโดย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 
ในป่าไม่วินะ แล้วอยู่กับลูกสองคนละหาเห็ดไห่เห็ดนานพระเจ้าบ่มีไห่มีนานะ
อ่า อ๋อ
เห็ดนานเพิ่นกิน
หาเช้ากินค่ำ
แม่นแล้ว
แม่ยังเจ้าน่ะแม่ยัง
แม่โพ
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 โดย
อายุจักปีแล้วแม่
จักกูเจ้า วันเดือนปีเกิดแม่ก็
โอ้บ่จัก
มีละขั้น
บ่ได้บอก
เออ
50ปลายนะ
40ปลายมันฮอด
ปลาย
50
โดยโดยโดยเนาะ อยู่กับหลานสองคน
ลูกชาย
ลูกชายลูกเราช้ำนี่ล่ะ
ลูกชาย โอ้ลูกชายน่ะจักปีละ
ผู้หนึ่ง13ผู้หนึ่ง6ปี
โอ้
พอดีเลยนะพอดีแบบ กิ้งเกือกนี่เรือนะซอง
พ่อเพิ่นได้สาพ่อเพิ่นได้
เสียแล้วเด้
พ่อเสียแล้ว
พ่อเสียแล้วพ่อนะอายุ
อ๋อ
75ปีพ่อเสีย เลย
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่ายัง
เรียบร้อยแล้ว
เออ
ลูกเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ได้ลาวก็ได้ลูกเพิ่นเอามาเฮ็ด
ลูกเพิ่นมาเฮ็ด ลูกเพิ่นมาจากเมืองนอกคุณมาเฮ็ด
แล้วมื้อนี้ก็มาซอยเวียกทางเฮือนแม่น้องแอน้อยก็ซอยกัน
มาซอยกัน
เป็นอาบ่หรือว่าจั่งใด
ป้า
ป้า
ป้าเอื้อยพ่อเนาะเอื้อยพ่อน้องแอน้อยเป็นป้า เอออันนี้น่ะเฮ็ดบุญนำพ่อน้องแอน้อยนี่ ครบรอบบ่หรือว่าใดๆครบรอบเพิ่นเสียบ่หรือว่าใดๆ
บ่ละเพิ่นเชียร์กันไว้ครบรอบแท้ก็เดือน 5พุ่นละ
คำแม่นคำ แม่นคำที่เว้าก็แม่นแม่น
สงกรานต์วันที่13
แม่นล่ะคำว่าสิครบรอบก็ครบรอบพอดีหั้นนะ
บ้านนี่นะ
ครบรอบตอนเพิ่นเสียเนาะ
ถ้าแม่นเว้าคือคนไทยน่ะครบรอบ100ปี
ผู้ลังคนนี่เต็กได้
โอ
100วัน
100
้
น่ะ
วัน
100 วัน
100 วันแล้วเขาเจ้าเฮ็ด
โดย
ก่อน
เอาละมื้ออื่นนี่แต่งตัวงามเด้อ แขกคนมาหลายได้ออีหล่ะ
<laughs>
เออ
แต่งตัวงาม
เนี่ย ตื่นเช้ามานี่บ่ได้ดูแลตัวเองเลยนี่ผมยังยุบๆยับๆอยู่นี่
มีแต่แล่นเวียกให้บ่ได้อยู่
เออมีแต่แล่นเวียกบ่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนี่
มีแต่ไปก็ไป
นั่นแหละ
มื้ออื่นน่ะแต่งตัวงามๆเด้อ <laughs> โดยเป็นในทางหัวน่ะบ่ได้เจ็บบ่อีหล่ะที่ว่าล้มน่ะ
ชาวบุญเอาไปกวดอยู่ห้องหมอแขวงผู้ได้เช้าเลยจะตู้ไปยื่นยาชามเทื่อมากิน
เช้าเลยบ่ อ๋อแต่วันนี้เพิ่นกวดแล้วบ่ได้
เช้าเลย
คือบ่ผ่าเอาบ่ละนะ
มีแนวอิหยังคาบ่
บ่ได้ผ่า
มันบ่พาอันนั้นนี่นะเพิ่นบ่พายังเป็นตะนดอยู่ได้เฮาเบิ่งน่ะบ่ได้นั่นได้บัดเฮามาบ่ายบัดนี้บ่ายเบิ่งกว่า
อืม ยัง
เป็นก้อนโลด
โอ้บ่ให้ล่ะ อ๋อแบบว่าคล้ายๆมันเป็นก้อนอำหล่อมแหลมแม่นบ่
เพิ่นเว้ามักหินค้าเพิ่นเว้านะ
หากคำว่าปาดออกก็คือสิลอกออกไล่
ก็แม่นปาดก็ยิบช่องเข็มนึงของบ่ปาดเพิ่นย้าน
บ่อีหล่ะเจ้าบ่ได้เจ็บบ่ เซาแล้วเนาะ ดีๆจังได๋คำว่าเซาแล้วก็
อันหัวนี่นะ รถเหยียบอันนี้นะ มันเส้นประสาทแตกเพิ่นว่าในที่เจ็บอยู่เป็นตลอดชีวิตเพิ่นว่านะ
แล้วนี่การที่ว่าเป็นแบบนี้แหละบัด เป็นก็เป็นบัดเจ็บก็เจ็บบ่ตะกี้น่ะ
เจ็บดุเดี๋ยวนี้เราจะบ่ได้ค่ากินยานี่นะใครแน่นะค่าไปกวดนะ
เซาแล้วเนาะ หากแต่ความจำมันยังดีติล่ะ
บ่อยากจำปานใดได้บ่อยากได้ปานใด
แหม ใครอยู่ซั่นเนาะ
มีเหลืออยู่ว่าง70
โอ้คือว่าแล้วมันเป็นเส้นประสาททางหัวเนาะ
แม่นเป็นเส้นประสาทนี่แหละเพิ่นว่านะมันแตกมันขาด
โดยโดยโดย
เพิ่นว่านะ ใจให้ก็โหดนะเด้ ใจให้ก็ใจให้กันได้อยากให้แล้วคือสิกัดกิน
โดยโดย โดยเนาะ
มันเฮ็ดได้มันบ่จักนะเฮ็ดนั่นนะมันปัวบ่ได้เพิ่นว่านะ บ่มียากินแบบนี้
มื้ออื่นเป็นมื้อเต้ามื้อโฮมเนาะมื้อตั้งกองบุญมื้อนี้น่ะเป็น
โดย
มื้อนี้นะมีแต่ห่อกระต้มเอาแต่เอื้อยแต่น้องลูกหลานมาห่อ
มื้อแบบว่า ห่อข้าวต้มแบบว่าแขกคนมาซอยเวียกซอยงานจังซี่แหละเนาะ
แม่นแล้ว
โดย
เต็นท์นี่ก็ได้เช่าบ่แม่
เช่าแล้ว
อยู่พี่นี่เพิ่นเช่าแบบใดเต็นท์หนึ่งเท่าใด
ชุดหนึ่ง300,000อันนี้นะ
ชุดหนึ่ง300,000
ได้หก มันมีสี่ชุด
รวมทั้งโต๊ะทั้งตั่งแน่เนาะ
มันอย่างช่างสี่ชุดบ่คือได้กะชี้แล้วเนาะตัวนี้
สี่ชุดบ่
สี่ชุด จักสิไปหาเงิน
2 ล้าน 2
กองแห่นี่ก็พอดี
ล้านโช
ผู้ใดเต้นบ่ระวังนี่ก็โยเนาะหงายท้องน้องนี่โย
เออ
ต้องนิมนต์พระอีหยังขึ้นมานำบ่ แบบพระยาคู
มามนต์แล้ว
โอ้
มัน
ได้ลงเพลบ่มื้อนี้นะ
โอ้โอ้โอ้
จักเด้จักไปใดเพนแล้วบ่
เฮ็ดแล้วบ่มันบ่แม่นบ่ายโมงแล้วบ่ตอนนี้
เฮ็ดได้เฮ็ดกินก็หาสิแล้วพวกเฮ็ดกินก็ได้พุ่นละมื้ออื่นพุ่นละ
บ่ โอ้พากันได้จังสกินมื้อนี้
เพิ่นปลากับเพิ่นซื้อชิ้นหมูมาให้10โล
ปลากับหมู
ซื้อปลาซื้อขนมหมูหยังมาเฮ็ดสู่กันกินมื้อนี้เนาะ
เลย
โดยโดย
ตำมะฮุ่งมะเฮยเป็นละ
เอาซัมมีเนาะ
ตามมีตามเกิดนะว่าง่าย
โดยมีกินเบิดแล้วก็ยาแล้วเว้ย เฮ็ดแนวใดเนาะน้องแอน้อย
โดย
สิให้น้องแอน้อยไปหาต้อยไข่มดแดงคือแต่เก่าก็อยู่บ่ทันแน่น้อยล่ะ โดยโดยป้าซาจังใดก็มีแต่ให้แม่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเอื้อน้องก่อนเนาะพอมาแบบนั่งคุยนี่มันก็อยู่
โดย
ถือว่าอันนั้นเติบได้เนาะแม่เนาะโดยสบายดีเด้อแม่เด้
สบายดี
อสบายดีเด้อว่าสุขุสุคนเนาะโดย แม่พี่น้องอันนี้ก็ สิขึ้นไปซอกเมืองเฮือนแม่น้องแอน้อยก่อนแม่พี่น้องเอ้ย ก็แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วสาวไร่ยังบ่ได้เห็นแน่ว่าข้างในนี่กว้างหรือห้อมเนาะจักห้องว่าซั่น ฮะ มานี่เหลือแต่เฒ่าแม่เพิ่นผู้เดียว โดยโอ้เพิ่นเฮ็ดสองห้องเนาะกั้นสองห้องเนาะ หากแต่ก็ยังบ่ทันได้ทาสีเรียบร้อยเด้นี่ โดยโดยก็ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
คนช่วยทำนี่กับพื้นแล้วคน
โดยโดยเอ๊ะตู้หยอกตู้เย็นอีกพุ่นน่ะ ตู้เย็นนี่เพิ่นซื้อมาแต่เฮิงเติบได้นี่เนาะ เพิ่นซื้อให้แหละเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ โอ้คักแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยราคา <laughs> เนาะ โดยเนาะ ให้แม่เพิ่นนี่ก่อนเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องแอน้อยก็สองห้องถือว่า หลังใหญ่อยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ กำลังแบบ ต้มข้าวต้มแม่พี่น้องเอ้ย ต้มข้าวต้ม พี่ทั้งสาวน้อยเพิ่นกำลังล้างถ้วย ล้างไหวบ่อีหล่ะฮะ <laughs> โดย เป่งน้ำคือบ่เป่งน้ำซะอีกละอีหล่ะ เป่งน้ำซะอีกจักตักบ่ถึงหัวคิดลงหั่นได้ <laughs> โดยอันนี้ต้มข้าวต้มบ่น้องแอน้อย แม่นบ่นึ่งข้าวต้มบ่โอ้โดยแม่พี่น้องเนาะทางนั้นก็เป็นอาหารเฮ็ดแต่งอยู่ครัวกินกะเกียมไว้เป็นมื้ออื่นเพิ่นว่า เฮ้ ทางหลังบ้านหลังเฮือน กินหยังเด้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ <laughs> โดยเชิญแซ่บเชิญแซ่บอันนี้ก็เกียมห่านบอนเซินซีผักซีนผักไข่ได้เนาะ
แม่น
โดยคำบอกกล้าเกียมไว้ยันเฮ็ดบ่ทันคือว่าแหละเนาะ
เก็บไว้กับบ่ทัน
<laughs> โดย ซอยกันทั้งอันนี้ก็ผู้มาซอยงานนี่คือสิแม่นญาติพี่น้องทั้งน้องเอน้อยเนาะ
ญาติพี่น้องกัน
โดยเจ้า <laughs> ว่าสิกลับก่อนเด้อซะเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้ฮู้หยังดอกแบบมาด้วยความบังเอิญไปเห็นน่ะก็มาหมู่บุญนำเพิ่นเลย <laughs> โดยกลับก่อนบัดนี้ อ่ะไปแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปเวียกข้างหน้าต่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อก็เด้อน้องแอน้อยเด้อ โดย นี่ปลูกผักปลูกหญ้าคือเก่า ไปกลับก่อนบัดนี้แม่พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้แม่พี่น้องอันนี้เฮาก็ออกมาปิดคลิปอยู่ข้างนอกเนาะ ว่าอยู่ข้างในก็สิเสียงซุ่มแซวในเด็กหน่อยแม่พี่น้องเอ้ย โดยได้คุยกับแม่น้องแอน้อยเพิ่นว่า เป็น สิตั้งกองบุญหาพ่อน้องแอน้อยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเฮ็ดบุญแจก ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหั้นนะแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็คุยกับเพิ่นเล็กๆน้อยก็ หรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มข้าวตากแม่พี่น้องเอ้ยหากแต่ก็มีเอ้ยน้องมาดิ่นมางาน ซอยเดือกันคนละไม้ละมือแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอาจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าบัดนี้โดยถ้าสำหรับ